สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ยังไม่พ้นวันสงกรานต์นะจ๊ะ สวัสดีปีใหม่กันอีกรอบกันแล้วนะเพื่อนๆนะ วันนี้นะต้องบอกว่าข่าวเยอะจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมแน่นอนจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้นะครับตัวพ่อ สาม คนนี้นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าในช่วงนี้และทำให้เรารู้สึกว่า oh my god มันพระเจ้ามากๆ เริ่มจากคนแรกกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นั่นก็คือพี่ไทก้าตัวพ่อสายแรปเปอร์ของเรานะจ๊ะที่เคยให้รองเท้าน้องลิซ่าเมื่อรายปีก่อนนั่นเองนะจ๊ะโอ้โหถือว่าเป็นเพื่อนทางนักร้องศิลปินคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วนะครับแต่เขาก็มาชื่นชอบน้องลิซ่าของเรา พอน้องลิซ่าของเราเนี่ยอัพภาพล่าสุดที่เป็นลุคที่ไปที่โตเกียว Japan นะโอ้โหสุดสวยผม ginger นะครับมีคนบอกแอดว่าไม่ใช่อ่านว่ากิงเกอร์นะแอดต้องอ่านว่า ginger นะนะแอดอ่านถูกแล้วนะเพื่อนๆนะ <laughs> เออเขาก็มากดไลค์รูปล่าสุดของน้องลิซ่านั่นแหละต้องบอกว่ารูปนี้เผ็ดแซ่บมากๆเพื่อนๆ ซึ่งเท่าที่แอด run ภาพน้องลิซ่ามาตั้งแต่ต้นคลิปก็ต้องบอกว่าแต่ละลุคแต่ละทรงของน้องลิซ่านั้นไม่มีทรงไหนบ้งอยู่แล้วนะครับเพราะเจ้าแม่แฟชั่นของเรานั้นโอ้โหสวยแซ่บทุกทรงอยู่แล้วนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นผมดำผมยาวผม ginger สีชมพูอะไรแม่ผ่านมาหมดทุกทรงแล้วนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> เออแล้วก็มาดูอันล่าสุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพ่องูของเราจ้าโอ้โหอันนี้เซอร์ไพรส์ไม่แพ้กันเพราะว่าพ่องูเขากำลังเดินทางมาที่ coachella หรือเปล่าแล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยมาแน่ๆเลยเพราะว่าเขาลง ไอ จี Story นะ See you in the Coachella Valley ดี เจ สนง Snake อะไรอย่างเงี้ยมันมีไปบอกขึ้นเป็นภาพของพ่องูของเรานั่นเองนะจ๊ะซึ่งใส่แว่นดำสุดเท่คนเดิมของเรานั่นเองนะต้องบอกว่าน่าลุ้นว่า เอส จี เนี่ยจะมีการจับมือกับน้องลิซ่าของเราโชว์ในงานนี้ด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ไงว่าจะมีการ collaboration เพราะว่าก็มีนักร้องหลายคนที่น่าจะไปที่นั่นได้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะเป็นงานใหญ่ระดับโลกนะจ๊ะเฮ้ยแบบนี้มันน่าลุ้นว่าใครจะไปบ้างนะเอ๊ะนอกจากพ่องูแล้วจะมีคนอื่นอีกไหมอย่างพี่เมแกนสเตเรียนจะมาหรือเปล่าอย่างน้อยมาช่วยกันลงมาแรปแล้วก็มาทำเพลง เอส จี ให้มันสมบูรณ์แบบสักทีด้วยกันมาโชว์ด้วยกันนั่นเองนะครับเออรออยู่นานแล้ว ปิดจบสองตัวพ่อไปแล้วนะครับมาดูตัวพ่อคนที่สามกันบ้างคนนี้อาจจะอยู่นอกวงการไปสักหน่อยนะจ๊ะแต่ว่ามันก็เป็นการการันตีแล้วว่าน้องลิซ่าของเรานั้นรู้จักแต่ละคนไม่ธรรมดานะครับก่อนหน้านี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปเจอน้องโรเจอร์สมาแล้วไปเจอพ่อเวอร์ดี้เจ้าของแบรนด์เสื้อแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับมาคนนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเช่นกันจ้าเพราะว่าคนนี้เขาชื่อว่าเคนจิคาราซาวะนะครับเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Lock นั่นเองจ้าเป็น ซี อี โอ เป็นแบบโอ้โหมีห้างใหญ่ถึงสิบแปดแห่งในญี่ปุ่นเลยนะเขาเขียนบน Instagram ส่วนตัวของเขาเองเลยนะครับเขาลงภาพน้องลิซ่าที่ วี ไอ พี ที่สุดแล้วจากคนนี้เพราะน้องลิซ่าของเราส่งลายเซ็นแล้วก็ส่งจดหมายเนี่ยไปให้เขาเป็นการส่วนตัวกันเลยท่าทางจะมีการแบบใช้เครื่องสำอางแบรนด์ของเขาหรือเปล่าหรือมีส่วนเกี่ยวข้องรู้จักกันอะไรไหมทางธุรกิจนะครับก็น่าลุ้นว่าหรือว่าน้องลิซ่าเราจะเปิดแบรนด์ใหม่เป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้ได้นะครับเพราะว่าคนนี้เขาเป็น ซี อี โอ เครื่องสำอางอย่างที่แอดว่าใช่ไหมล่ะแต่ว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยรู้จักแต่คนที่ไม่ธรรมดานะครับเป็นเจ้าของนู่นเจ้าของนี่คนดังระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยใครที่บอกว่าน้องลิซ่าไม่ดังก็ไปเรียนมาใหม่นะจ๊ะเอ ออ่ะและทีนี้มาสู่งาน coachella กันบ้างเพื่อนๆเพราะว่ามีการเปิดวิดีโอหลายตัวมากขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวแอดจะเปิดให้ดูกันสักหน่อยแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ตัวแรกก่อนอธิบายก่อนนะตัวแรกนะครับเป็น stage ที่สาวๆเราจะได้ขึ้นแสดงเวทีใหญ่สุดนะจ๊ะที่ต้องบอกว่าเป็น main stage ที่สวยงามอลังการแน่นอน ถ้าเกิดว่าจัดเต็มแสงสีในตอนคืนหรือตอนเย็นอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าฮอตประหลอดแตกอย่างแน่นอนนะจ๊ะและต่อด้วยอีกวิดีโอหนึ่งนะครับเป็นวิดีโอที่แฟนๆเขาแอบถ่ายจากระยะไกลอีกแล้วนะครับไม่เห็นตัวสาวๆแต่ได้ยินเพลงก็ต้องรู้ว่าเพลงของ blackpink อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเพลง Love Sick Girl นั่นเองจ้าต่อด้วยอีกเพลงนะครับเพลง Kick It นะครับซึ่งเป็นอีกเพลงนึงที่เป็นเพลงโปรดของใครหลายๆคนนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปดูยาวๆกันเลยสามวิดีโอนี้จ้า เป็นไงแค่เห็นบรรยากาศมันก็น่าดูกันแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ เออ แล้วก็ยังไม่หมดนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยแอดเพิ่งให้เห็นบิลบอร์ดแบบภาพนิ่งไปใช่ไหม วันนี้มีคนจัดทำวิดีโอมาเลยจ้ะว่าป้ายนี้มีอยู่จริง แล้วก็ตั้งอยู่ในแคลิฟอร์เนียใกล้ๆ coachella กันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า สอง ป้ายนี้เขียนว่า blackpink in your area นั่นเองจ้าอ่ะก็ถือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมาปรามาสว่าเฮ้ยภาพปลอมหรือเปล่าตัดต่อละสิป้ายนี้นี่ไงจะเอาวิดีโอไปตอกตาเลยนะจ๊ะว่าของจริงอย่างแน่นอนเลยจ้ะเรียกว่ายืนยันนอนยันกลางแสงแดดของ coachella ไปเลยนั่นเองนะครับเออยังไม่หมดนะเพื่อนๆบอกแล้วว่าข่าวเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้ Money แบบใหม่แบบสับ Remix in สงกรานต์ Festival in Thailand มาแล้วจ้า เดี๋ยวแอดให้ไปฟังกันเองดีกว่าว่าเวอร์ชันนี้น่ะถ้าเกิดน้องลิซ่าเขาหยิบไปเปิดใน coachella นี่น่าจะมันไม่หยอกเหมือนกันนะ คนไทยของเราก็รีมิกซ์เก่งนะจ๊ะอ่ะไปฟัง Money แบบใหม่แบบสับกันเลยครับ โอ้โห นี่ที่แอดอยู่ตรงนั้นนี่ดิ้นกระโดดกระเดกแล้วนะ เพราะว่าเต้นไม่หยุดแล้วจ้ะ เพราะว่ามันมากเธอเสียงน้องลิซ่าผสมกับดนตรีรีมิกซ์แบบใหม่ของชาวไทยเหล่านั้นทำให้เพลงเนี่ยมันมันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยจริงๆนะ ปกติก็มันอยู่แล้วนี่ก็มันขึ้นไปอีกนะครับ เอออ่ะแต่ยังมีคนมันกว่าปิดท้ายคลิปก่อนจากจากกันไปนะครับ ก็มีอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งซึ่งเขาเป็นชาวมาเลเซียนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็เขียนข้อความสุดตลกไว้ว่า ผู้ใหญ่รู้ว่าคอนเสิร์ตและเคป๊อปเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพและเสียเวลา แต่ถ้าเป็นลิซ่าฉันจะไม่มีวันปล่อยให้เรื่องนี้หลุดมือไป ฉันถูกวิญญาณของลิซ่ามโนบาลเข้าสิง แล้วก็ขนลุกมากๆเลยเมื่อทุกคนเนี่ยพูดว่า everyone silent พร้อมกันมันดีที่สุดแล้วอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ เรียกว่า fangirl คนนี้เนี่ยแหกปากยิ่งกว่าพวกเราแล้วนะครับ เพื่อนๆไปดู inner เขาหน่อยก่อนจากกันไปนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้มาอัปเดตมาว่าเพื่อนๆจะได้อัปเดตไปด้วยกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
Boliptok de Swaraba.